เสียงกระซิบปริศนาที่ดังในหูของนักท่องเที่ยว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวัดร้างแห่งหนึ่งในประเทศไทย นักท่องเที่ยวหนุ่มชื่อเอก ได้เดินทางมาสำรวจวัดแห่งนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขณะที่เขากำลังเดินชมซากปรักหักพังของวัดอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาในหูเสียงนั้นเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่เอกก็รู้สึกได้ว่ามันกำลังเรียกชื่อของเขา เอกพยายามตั้งสติและมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบใครเลยแค่คิดว่าตัวเองคงหูแว่วไปเอง แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเอกก็เริ่มรู้สึกกลัว เอกตัดสินใจที่จะออกจากวัดไป แต่ก่อนที่เขาจะได้ก้าวเท้าออกจากวัด เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นดังมากจนเอกต้องเอามือกุมหูไว้ เสียงกระซิบนั้นบอกให้เอกตามหากุญแจแห่งความจริง ที่ซ่อนอยู่ในวัดแห่งนี้เอกไม่รู้ว่ากุญแจแห่งความจริงคืออะไร แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องตามหามันให้เจอ เอกเริ่มสำรวจวัดอย่างละเอียดอีกครั้ง เขาเดินไปตามซอกมุมต่างๆ มองหาร่องรอยหรือเบาะแสใด ๆ ที่จะนำเขาไปสู่กุญแจแห่งความจริง ในที่สุดเอกก็พบกับห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ห้องลับนั้นเต็มไปด้วยฝุ่น และหยากไย่เอกเข้าไปในห้องลับและเริ่มสำรวจ เขาสังเกตเห็นหีบไม้เก่าๆวางอยู่ตรงกลางห้อง เอกเปิดหีบไม้นั้นออก และสิ่งที่เขาพบก็คือ ภายในหีบไม้มีกุญแจทองคำเล็กๆ ดอกหนึ่ง เอกหยิบกุญแจดอกนั้นขึ้นมาและรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากกุญแจ เอกรู้ทันทีว่านี่คือกุญแจแห่งความจริงที่เสียงกระซิบนั้นบอกให้เขาตามหา เอกถือกุญแจทองคำไว้ในมือแน่น เขาไม่รู้ว่ากุญแจดอกนี้จะนำพาเขาไปสู่ที่ใด แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง เอกตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงกระซิบนั้น การเดินทางของเอกเริ่มต้นขึ้นแล้ว จากประเทศไทยเอกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น ที่นั่นเขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงนั้นนำพาเขาไปยังป่าลึกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องของตำนานและความลี้ลับ ป่าแห่งนี้มีชื่อว่าอาโอกิกาฮาระ เอกเดินลึกเข้าไปในป่าและได้พบกับศาลเจ้าเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างไว้ ศาลเจ้านี้ดูน่ากลัวและวังเวง เอกรู้สึกถึงพลังงานที่น่าขนลุกแผ่ออกมาจากศาลเจ้า เอกเข้าไปในศาลเจ้าและได้พบกับภาพวาดประหลาดที่ผนัง ภาพวาดนั้นแสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณและโลกหลังความตาย เอกรู้สึกว่าภาพวาดนั้นกำลังบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่สำคัญ เอกพยายามที่จะถอดรหัสความหมายของภาพวาดนั้น ในขณะที่เขากำลังจ้องมองภาพวาดอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงนั้นบอกให้เขาตามหากระจกแห่งวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในศาลเจ้าแห่งนี้ เอกเริ่มค้นหากระจกแห่งวิญญาณในศาลเจ้า เขาสำรวจทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่พบอะไรเลย จนกระทั่งเขาได้สังเกตเห็นแผ่นหินที่พื้นศาลเจ้า แผ่นหินนั้นมีลักษณะต่างจากแผ่นหินอื่นๆ เอกลองยกแผ่นหินนั้นขึ้นมา และสิ่งที่เขาพบก็คือห้องลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นศาลเจ้า ห้องลับนั้นมืดสนิทและเต็มไปด้วยกลิ่นอับ เอกตัดสินใจที่จะลงไปในห้องลับ ภายในห้องลับเอกได้พบกับกระจกโบราณที่วางอยู่บนแท่นบูชา กระจกนั้นมีลักษณะพิเศษคือมันไม่ได้สะท้อนภาพของเอก แต่กลับแสดงให้เห็นภาพของโลกอื่น โลกที่เต็มไปด้วยวิญญาณและความมืดมิด เอกรู้สึกกลัว แต่เขาก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนั้น เอกเอื้อมมือไปสัมผัสกระจก และทันใดนั้น เขาก็ถูกดูดเข้าไปในกระจก เอกพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แตกต่างจากโลกที่เขารู้จัก โลกนี้เต็มไปด้วยวิญญาณที่เร่ร่อน และสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว เอกต้องเอาชีวิตรอดในโลกนี้ให้ได้ เขาต้องหาทางกลับไปยังโลกของเขาให้ได้ ในขณะที่เขากำลังพยายามหาทางออกอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับวิญญาณตนหนึ่ง วิญญาณนั้นบอกว่าเอกคือผู้ถูกเลือก ผู้ที่จะสามารถนำความสมดุลกลับคืนสู่โลกทั้งสอง วิญญาณตนนั้นบอกว่าเอกต้องตามหาดาบแห่งแสงที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้ ดาบแห่งแสงคืออาวุธเดียวที่จะสามารถปราบปีศาจร้ายที่กำลังคุกคามโลกทั้งสองได้ เอกตัดสินใจที่จะตามหาดาบแห่งแสง เขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย เขาต้องต่อสู้กับปีศาจร้าย และเขาต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้ เอกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ในโลกวิญญาณ เขาได้พบกับเพื่อนร่วมเดินทางมากมาย พวกเขาช่วยกันตามหาดาบแห่งแสง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายด้วยกัน พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะปีศาจร้าย ในที่สุดพวกเขาก็พบกับดาบแห่งแสง ดาบนั้นถูกซ่อนอยู่ในวิหารโบราณที่ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกวิญญาณ เอกหยิบดาบแห่งแสงขึ้นมา และทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ออกมาจากดาบ เอกรู้ว่าเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปีศาจร้าย เขาและเพื่อนร่วมเดินทางของเขาเดินทางไปยังที่อยู่ของปีศาจร้าย พวกเขาต้องต่อสู้กับกองทัพปีศาจ พวกเขาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชนะปีศาจร้าย ในที่สุดเอกก็สามารถปราบปีศาจร้ายได้สำเร็จ เมื่อปีศาจร้ายถูกปราบโลกทั้งสองก็กลับสู่ความสมดุล เอกและเพื่อนร่วมเดินทางของเขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ เอกตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปยังโลกของเขา เขาจากโลกวิญญาณมาพร้อมกับความรู้และประสบการณ์มากมาย เขาได้เรียนรู้ว่าความกลัวสามารถเอาชนะได้ และความหวังสามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ เอกกลับมายังประเทศไทย เขาได้นำกุญแจแห่งความจริงกลับมาด้วย เขาได้นำกระจกแห่งวิญญาณกลับมาด้วย เขาได้นำดาบแห่งแสงกลับมาด้วย เอกตัดสินใจที่จะเก็บรักษาสิ่งของเหล่านี้ไว้ให้ดี เขาจะใช้สิ่งของเหล่านี้เพื่อปกป้องโลกจากความมืดมิด เอกรู้ว่าการผจญภัยของเขายังไม่จบสิ้น เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆที่รอคอยเขาอยู่